สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมบ้านสวนเพื่อนพรานแค่นี้นะ ซึ่งเราก็อยู่แบบมันนอกกันจริงนะครับ อยู่กับชนบทใช้ชีวิต อยู่กับธรรมชาติจริงๆนะเดี๋ยวพามาดูกัน ก็มันก็อยู่ ความแร้นแค้นลำบากเหมือนกันนะแต่เราก็ สุจริตนะครับไม่ คดโกงใครไม่หลอกลวงใครนะ
คนละล่มเลย
มาหากินตามธรรมชาติตามวิถีชีวิตของชาวชนบท เพื่อนพรานอย่างเรานะครับ โอเควันนี้จะพามากินส้มตำปลาย่าง วันนี้ไม่ต้องจ่ายครกละ500นะครับ เพราะถูกต้องตามกฎหมายผู้ใหญ่บ้านไม่จับนะครับ วันนี้เรามา ปลานี้ก็ได้จากธรรมชาตินะเราก็อยู่กันแบบนี้นะ วันนี้มาดูกัน นี่ก็นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะครับ เป็นข้าวเหนียว ก็เดี๋ยวจะตำส้มตำย่างปลานิลที่ ได้จากบ่อทำการก่อไฟก่อนครับ โดยช่างอิฐเซียนเผาถ่านนะ นี่ครับเป็นปลานิลครึ่งตัวนะครับ ที่จับได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เอามาย่าง เป็นอาหารประทังชีวิตไป ก็อร่อยนะครับ ผมว่าอยู่ธรรมชาติหาปลาก็หาจากบ่อหาจากธรรมชาตินะเนี่ย บ้านก็มีแล้วรถก็มีแล้วครับแต่อยู่แบบนี้คือไม่มีเมียแล้วครับ ไม่มีใครเอาพวกเรานะครับ
แต่จะได้
แต่ว่าเราฐานะยากจนทนความลำบากไม่ไหวเนาะ
ไปกินน้ำเย็นเฮือนผู้ใหญ่บ้านติ เก็บบักหุ่งซื่อๆ
แต่ไม่เป็นไรเราใช้ชีวิตมีความสุขทุกอยู่ที่ใจ
เก็บบักหุ่งซื่อๆว่าด้วย500
เจ็บป่วยมีเงินรักษาพอนะ โอเคครับเพื่อนๆนี่มา นี่ครับบ้านมีแล้วรถมีแล้ว แต่ไม่มีแต่คนรู้ใจ รถตำวันนี้ก็ ฟรีครับไม่ถึง500 บาทอย่างวันก่อนนะครับ อยู่แบบวิถีชีวิต ธรรมดา ใช้ชีวิตให้มีความสุขสุขมากทุกมากนะครับ ผมก็เจ็บหัวเข่าทำอะไร หนักลำบากวันนี้เลยแวะมาเยี่ยมเพื่อนพราน เพื่อ กินข้าวเที่ยงด้วยกันนะ นี่ก็มีเมนูส้มตำน้ำพริกผักลวกครับผม ปลาย่าง ก็จะมีแมว มาขออาหารกินอยู่ด้วยกัน3 ตัว โอเคครับไปทานอาหารก่อนครับเพื่อนๆ